สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะคะสำหรับภาพตลาดเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่ามีการชะลอตัวไปบ้างนะคะ ก็คือกระโดดเหนือ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ขึ้นมาแล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นนะคะ ซึ่งมองว่าน่าจะเป็นเพราะภาวะ overbought ในกราฟ หกสิบ นาทีนะคะ ซึ่งอาจก่อให้เกิดการปรับฐานระยะสั้น อย่างไรก็ดีเนี่ยสัญญาณซื้อที่เกิดในกราฟรายวัน พร้อมทั้งมูลค่าการซื้อขายที่หนาแน่นขึ้นนิดนึงเนี่ยนะคะ ก็น่าจะส่งให้การปรับตัวครั้งนี้เนี่ยลงไม่ลึกมากนัก เรามองแนวรับที่ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ ถัดมาก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ถ้าลงมาแถวๆนี้ก็น่าเก็บกลับคืนมาได้นะคะ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งห้าสองศูนย์ กับ หนึ่งห้าสามศูนย์ จุดตามลำดับ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว HANA HANA เนี่ยนะคะ จะเห็นเครื่องมือระยะสั้นกลับมาส่งสัญญาณซื้อ ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ ฟื้นตัวดีขึ้นใกล้จะส่งสัญญาณซื้อได้เร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ยังได้แรงซื้อหนุนค่อนข้างหนาแน่น ราคาเนี่ยนะคะ จะเห็นว่ามีการผ่านการสร้างฐานมาแล้วนะคะ ค่อยๆยกตัวขึ้น ก็น่าจะได้เวลา rebound นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สี่สิบสองบาทห้าสิบ แนวต้าน สี่สิบห้า กับ สี่สิบหก บาท แล้วก็ cut loss ที่ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ถัดมาเป็น TFD นะคะ ตัวนี้ราคายกตัวขึ้นมาได้พร้อมกับการกลับมาส่งสัญญาณซื้อของเครื่องมือนะคะ ทั้งระยะสั้นและระยะกลาง ขณะที่ volume เนี่ยเพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด ก็น่าจะได้เวลาวิ่งต่อนะคะ แนวรับของ TFD ก็จะอยู่ที่ สี่บาทสามสิบ แนวต้านก็คือ สี่บาทห้าสิบ กับ สี่บาทหกสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว TNPC นะคะ TNPC เนี่ยได้สัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic ซึ่งกำลังวกตัวออกมาจากเขต Oversold นะคะ โดยที่ราคาเนี่ยก็เพิ่งเริ่มเดินหน้าออกจากการสร้างฐานอยู่บน สร้างฐานอยู่บน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ ดูแล้วเนี่ยน่าจะสามารถขึ้นไปต่อได้ด้วย upside อีกพอสมควรนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สองบาทสามสิบสี่ แนวต้านก็คือ สองบาทห้าสิบ กับ สองบาทหกสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สองบาทยี่สิบแปด สตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ